บ้านอาเล็ก ธีรเดชไม่ถึงขั้นไฮโซแต่ก็รวยไม่ใช่เล่น อาเล็ก ธีรเดชนักแสดงชายดาวรุ่งของช่อง 3 ที่ทำงานในวงการบันเทิงมาได้ประมาณ 4 ปีแล้ว จึงมีเงินเก็บที่สามารถซื้อคอนโดด้วยเงินของตัวเองและยังซื้อเป็นเงินสดอีกด้วยแถมยังสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ที่แสนอบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ถึงแม้ว่าทางบ้านและคอนโดจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็จัดตกแต่งได้อย่างน่าอยู่ เพิ่งทำบุญบ้านใหม่ไปสำหรับพระเอกหนุ่มตี๋ อาเล็ก ธีรเดช แม้ก่อนหน้านี้อาเล็กกับครอบครัวจะย้ายเข้าไปอยู่มาก่อนแล้ว แต่เพิ่งได้เลิกทำบุญบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่อาเล็กสร้างขึ้นแถวๆย่านสุขาภิบาล โดยซื้อที่ดินเอาไว้ และเลือกแบบจากบริษัทรับสร้างบ้าน เมื่อได้แบบตามต้องการแล้ว ก็เริ่มสร้างและเข้าไปตกแต่งด้านในเพิ่มเติม ตามที่ตัวเองต้องการ รวมราคาแล้วมีถึง 10 ล้านได้ หลังสร้างบ้านเสร็จในช่วงแรก อาเล็กอาจไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านอย่างจริงจัง เนื่องจากงานในวงการค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อเวลาเริ่มลงตัวก็ได้อยู่บ้านมากขึ้น และทำให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างการอยู่คอนโดมิเนียมกลางเมือง ที่แม้จะสะดวกสบายแต่พื้นที่จำกัด หรือแม้แต่บ้านเดิมย่านหัวลำโพงก็เสียงดังจอแจ ไม่เหมือนบ้านหลังนี้ที่สงบและมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า บ้านของหนุ่มอเล็กเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเน้นความเรียบ ภายในตกแต่ง เน้นความเรียบง่าย สำหรับห้องนอนส่วนตัวของอเล็กนั้นไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก เนื่องจากเป็นห้องนอนผู้ชาย จึงมีเพียงเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าในห้องนอน โต๊ะทำงาน ชั้นวางของสะสม เช่นกล้องถ่ายภาพของเก่าต่างๆ นอกจากนั้นบนโต๊ะทำงานยังมีลำโพงเอาไว้ฟังเพลง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อเล็กชื่นชอบนั่นเองล่ะค่ะ